เปิดโพสต์นาว ทิสานาฏเคลื่อนไหวด่วนถึงเอสกันตพงศ์หลังหมดสติ เรียกได้ว่าเคยร่วมงานกันในละครชื่อดังอย่างเรื่องแม่เบี้ยนะคะสำหรับนางเอกสาวนาว ทิสานาฏและพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์ซึ่งหลังจากที่สาวนาวทราบข่าวว่าหนุ่มเอสมีอาการวูบหมดสติต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสาวนาวที่ตอนนี้กำลังเดินทางไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียก็ได้โพสต์ ไอ จี Story ส่งกำลังใจให้พระเอกในจอทันทีค่ะพร้อมกับข้อความบอกว่าขอให้พี่ปลอดภัยนะคะส่งกำลังใจให้พี่และครอบครัวนะคะพร้อมกับอีโมจิหัวใจสีแดงสามดวงและแท็กหนุ่มเอสกันตพงศ์ค่ะทางทีมงานก็ต้องขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจขอให้หนุ่มเอสกันตพงศ์อาการดีขึ้นในเร็ววันด้วยนะคะ